สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ บอกเลยว่าเมื่อกี้ลืมเปิดไมค์แต่ก็ดีที่ยังไม่ได้พูดอะไร <laughs> ผมอยากเล่นกับพี่ไมค์ปะ แมปต่อไปครับ หนีออกจากร้านขายเนื้อ ผมเป็นเนื้อช้าง โอ้โหโหโหคุณจะกินเนื้อช้างงั้นเหรอเป็นไปไม่ได้หรอก เนื้อช้างเนี่ยเป็นเนื้อที่เขาอนุรักษ์นะฮะ คุณจะกินเนื้อช้างไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมจะหนีออกไปจากคุณ คุยกับใครนะวิ เอ้าเขาไม่ save ให้ผมอะครับอ้าว save แล้วโอเค มีคนตายอยู่ข้างหน้าด้วย ใครตายก็ไปตกเป็นอาหารของเชฟนักฆ่าซะเถิด แต่ว่าจะต้องไม่ใช่เราแน่ๆ อุ้ยไปไงอะนายตรงนี้ ดูไกลมากเลยนะ อุ้ย เฮ้ย อ๋อ สไลด์เหรอ อุ้ยอ้าย ไป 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 มาดิครับ มาดิครับ นักปราชญ์ยังรู้พลาด นักรบยังรู้พลั้ง แต่เจ๊พลาดครั้งเดียวและไม่รู้พลั้งอีกต่อไป <laughs> วิแถวนี้ได้กลิ่นหมู นี่ครับการทำไส้กรอกใครตกลงไปโดนทำเป็นไส้กรอกแน่นอน ซึ่งจะไม่มีไส้กรอกช้างแน่ๆ <laughs> อุ๊ยโอ้โห หั่นชับๆอ้ายโอ้โห หนอมาหั่นตอนหนูเดิน อ้าย อ้าย เกือบดีนะที่เราเป็นคนมีสติ ขณะนี้เรากำลังอยู่ใน โรงงานเคมีคอลศูนย์จุดทำเบคอน เบคอนนี้บอกเลยว่าทำมาจากเนื้อหมูอีกแล้วนะครับ จะต้องไม่มีในเบคอนที่ทำมาจากเนื้อช้างแน่นอน ครั้งหนึ่งที่น้องช้างผ่านไปได้อย่าง สวยงาม <laughs> ขอคนนำทางคนหนึ่งวิมันสามารถกดปิดได้ไหม ปิดไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คนตึงๆอ่ะ คนตึงๆอะครับ ปิดไม่ได้เราไปเองได้อุ้ยทำดูน่ากลัวจังเลย อุ้ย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 ปั่นช้างปั่นเขาจะเอาหนูไปทำไส้กรอก โอ้ยเกาะโอ้โหดีนะที่เจ๊เกาะไว้ได้อะ มันเร็วมันเร็ว มีป้ายเขียนว่าไม่ให้คนผ่านแต่เราเป็นช้างเราผ่านได้ <laughs> ชึบ ชึบ อ้ายอุ้ยเกือบเมื่อกี้เราเกือบไปปะทู มาโหน้องวัวน้อย เราจะโดนกินไปกับเจ้าเองเจ้าวัวน้อย <laughs> โอ้ยมันสูงอ่ะ โอ้ยตอนเด็กๆหนูไม่ค่อยได้กระโดดหนังยางค่ะ โอ้ย รอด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  <laughs> ลิ้นใครยาวจัง ลิ้นวัว <laughs> อุ้ยใครชอบกินลิ้นวัว อร่อยเลย นี่คือการหลบหนีออกจากโรงเชือดนะครับปีนเข้ากระดูกวัวไปแล้ว1 EA <laughs> กระดูกวัวมันช่างแข็งแรงเหลือเกิน เราปีนไปแล้วเนี่ยส่วนนี้คือส่วนปอดของวัวใช่หรือไม่ บอกเลยว่าปอดของวัวสะอาดมากเลยนะครับ เป็นสีชมพูสดใส ช่วยบอกด้วยว่าไปทางไหนอุ้ยไปทางนี้เหรอ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอุ้ยคนนี้นำได้ดีมากเลย เขารู้ทาง เขารู้ทาง พี่ครับ ผมขอไปด้วยครับ นำไปเลย สุดยอด เอาครับ เอาอีกครับ เอาอีกครับ ผมขอสมัครเป็นลูกศิษย์นะฮะ ไปเลย ไปเลย ไปเลยพี่ พี่ต้องรู้ พี่ต้องรู้ ฮอนฮอนของผมเทพกว่าครับพี่ ฮอนฮอนของผม <laughs> เอ้า ไม่เทพแล้ว พูดได้ไม่ทันขาดคำ รอบนี้ต้องได้ รอบนี้ต้องได้ <laughs> โอ้ยเอ้ย ขี้วัวจริงด้วย ขี้วัวจริงด้วย เพราะเราออกมาทางตูดทุกคน รอเจ๊ด้วย อุ้ย นี่มันฟาร์มเลี้ยงหมู นอกจากมีฟาร์มเลี้ยงวัวแล้ว ก็ยังมีฟาร์มเลี้ยงหมูอีกด้วย อร่อยเลยนะครับ หมูมากมาย ไก่กอง ชึบ โคลนหมูมันอันตรายเหรอ ทำไมเราตกลงไปในโคลนหมูแล้วเราถึงตายเหรอ <laughs> อุ้ยจะถึงแล้วป่ะนะนั่นทางออกแน่ๆเลย ปลดปล่อยเราสู่โลกภายนอก <laughs> เจ๊ต้องเดินเข้ามา อุ้ยได้เหรียญ เก็บเหรียญ ชนะ